เป็นไงคะท่าน
ค่อยๆคิดค่ะท่านค่อยๆคิดอ๋อ
นิ้วโป้งสองนิ้วได้เหมือนกันเลย
สองนิ้วเหมือนกันนั่นหมายความว่าส้มตำทั้งสองครกของเราวันนี้ค่ะตัดสินแบบเอกฉันท์นะคะ อยากให้ไปซื้อที่แม่ค้าอย่าเอาตรงนี้เลยค่ะ
ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ได้อร่อยเหมือนกัน
ถือว่าเสมอกันนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เย้
นี่ให้ท่านชิมของจริงเลยฮะจากร้านอันนี้ของจริงฮะ
ถ้าเราดูของจริง
อเล็กบอกทนไม่ไหวอเล็กอยากให้ท่านได้ลองชิมของจริง <laughs> ว่าเป็นยังไงบ้าง
ขอซ่อมเพิ่มได้ไหม
ขอซ่อม <laughs> ขออาวุธเพิ่มนิดนึง
ดิฉันอยู่ตรงนี้ดิฉันก็มีความรู้สึกว่าอยากชิมเหมือนกัน
แต่กลิ่นใช้ได้เลยนะ จะบอกว่าส้มตำมะกรูดเนี่ยนะคะเนื้อมะกรูดที่เราส่วนใหญ่ทิ้งเนี่ยแหละเอามาทำได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนคุณอย่างนี้
นี่ฝั่งนี้ดิฉันเป็นไงคะท่านลองบอกว่าของอเล็กอร่อยกว่า
ท่านขาขออนุญาตเมื่อสักครู่นี้ดูลักษณะเป็นครอบครัวหน่อยหนูขอชิมเพราะว่าหนูเนี่ยลักษณะหนูจะเป็นคนกลางที่สุดไหนขอชิมของคุณอเล็กหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในคิวนะคะแต่พี่เมื่อกี้บอกว่าทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวจริงๆ
อันนี้เป็นจานของคุณอเล็กนะคะเดี๋ยวขออนุญาตตักคำหนึ่ง
มีมะกรูดร้อยแก้ว อร่อยไหมครับ
กินเข้าไปคำแรกค่ะ รู้สึก ผิวมะกรูดมันละมุนลิ้นเหลือเกิน
เป็นไงคะพี่เมื่อกี้ ดูจากสีหน้าแล้วแบบอร่อยมาก อร่อยมาก
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าตำมะกรูดของเล็กจานนี้ดูดีนะรสชาติรสมากนะคะโอ้ยรสจริงๆโอเคอร่อยมาก
เป็นไงเป็นไง หน้าตาดีเสียงดีตำส้มตำเก่งสาวๆกรี๊ด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็อย่างนี้ขอชิมทางฝั่งของดิฉันบ้าง นะท่านขออนุญาต
ท่านประธานชิมแล้วบอกอร่อยทั้งสองครกเลย จะบอกว่านอกจากมะกรูดจะทำส้มตำแล้วเนี่ยทำมะกรูดลอยแก้วได้ด้วยนะคะนี่เลยค่ะมะกรูดลอยแก้ว
ขอดิฉันชิมทางฝั่งนี้นะคะ
เป็นไงจ๊ะ
ขอกระดาษทิชชู่เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ว่าคุณอยู่กับเขาไงคุณช่วยเขาไหม
ท่านคะอย่าหาว่าอย่างคุณอย่างนี้เลยค่ะแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆ
เดี๋ยวพี่เอกกี้ไหนว่าช่วยเขาไง
อะไรนะฮะ
ไหนว่าอยู่ช่วยเขาไงพวกนั้นน่ะ
ท่านคะทูนหัวของบ่าวหนูเรียนตามตรงท่านอย่าตำส้มตำอีกเลยนะคะทั้งชีวิตนะคะ
ก็บอกว่าแม้อาจจะเป็นรสชาติที่พี่กี้ไม่ชอบก็ได้
โอ้ยเราเล่นอร่อยอยู่
อร่อยอยู่แล้วไปจริงไหม
ของคุณอเล็กอร่อยกว่า
อะไร
แต่ว่าไม่ใช่ว่าของท่านไม่ใช่ว่าไม่อร่อย
ไม่ทันแล้วพี่กี้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ซะก่อนคุณอเล็กจะจ้วงใหญ่เลยอะแสดงว่าชอบมาก
เรียบร้อย
ครับ
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยยังไม่น่าเชื่อถ้าอยากรู้ว่ารสอร่อยคืออะไรนะ ขวามือเลยนะส้มตำมะกรูดนะคะกลุ่มแม่บ้านบางกรวยแวะชิมได้มันไม่ใช่เป็นรสมะกรูดอย่างที่คิดกินแล้วกลมกล่อมมีประโยชน์ต่อร่างกายแวะชิมได้ค่ะ
และแน่นอนนะคะต้องขอเสียงปรบมือให้กับคุณจูนะคะท่านผู้ที่คิดค้นเมนูนี้ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ